ฝูงขนมปนดนิ้วนบเทิงยังกลางกลางกวมเก้าเกษา มโนไม่มาใส่หมายว่าขอบุญคุณพลาวโปกยังกังกะหม่อม ให้ถึงพร้อมที่สุขติงยันตี อีกถึงที่พระนิลพานนั้นทนา เอาตนแต่งต่างดอกดวงมาลาเอาสินเอคิงขาพร้อมว่าวายที เลิง พระใสองค์เลิงเลิงลำคำของพระใสห้องเฮืองสองฟังโคงพระใสยังผู้นั่งสร้างเสริมทรงโยงสองฟังโคง ให้ซ้ำแผ่นดินเดียวพระใสสัมพธรรมเหนียว คนเที่ยวไหวบ่ว่าง ฝากโคงสอง ฟัง พระธรรมยัง จัง งาม สมสัมวเทพดาปฏิทิตามาปุ่นแต่ง ถึงที่พิสูจน์ที่แสงวิสุทธิแต่งแปลงให้สาการลำลื่นผู้อ่านในแดนดาว สถิตเนา
เจริญธรรม ลูกหลานหลวงพ่อพระใสทุกท่าน ปีนี้เป็นปีมหามงคลและพิเศษสุด ที่คณะเราจะได้มีโอกาส ได้ร่วมกัน ปฏิสังขรณ์และซ่อมแซม พระเนตรและยอดพระเกศองค์หลวงพ่อพระใส ซึ่ง สร้างมาเป็นเวลายาวนานก็มี การสึกกร่อนไปตามกาลเวลา กรมศิลปากร จะได้สำรวจ และก็ประเมินค่าใช้จ่ายบรรดามีทั้งหลาย และก็จะประกาศให้ญาติโยมผู้ที่อยากมีส่วนร่วม ในครั้งนี้ได้ร่วมกันบริจาคตามกำลังศรัทธา อาตมาเชื่อว่า ช่วงชีวิตเหล่านี้หรือแม้แต่ลูกหลานเหลนหลอนของเรา อาจจะไม่มีโอกาสได้ทำโดยซ้ำไปเพราะฉะนั้นถือเป็นโอกาสพิเศษจึงขอเจริญพรเชิญลูกหลานทั้งหลายได้มีส่วนร่วมในการประกอบและกระทำในครั้งนี้ ปัจจัยส่วนหนึ่งนั้น จะได้ไปบูรณะปฏิสังขรณ์ เจดีย์พระอาหารหน้าโบสถ์ซึ่งกรมศิลปากรจะเป็นผู้ดำเนินการ จึงขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะลูกหลานหลวงพ่อพระใส ให้ท่านทั้งหลายได้มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติพิพัฒนามงคลสมบูรณ์พูนผล ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญ